หน่อย งานตัวนี้กลึงยังไง เนี่ย
ก็ดูจาก drawing นะครับ
ไหน
ไอ้ diameter
เออ
21.60 เนี่ย
แล้วมึงวัดยังไง
ตัวข้างในตัวรู้นอก
เออ วัดยังไง
diameter ข้างนอกใช่ไหมครับ
เออเออเออวัดยังไง
เทียบ เอาวงเวียนมาตี
เออ
แล้วก็หาจุดศูนย์กลาง ขีดจุดศูนย์กลางไว้ก่อน
เออ เออ
แล้วจากนั้นก็วัดจากขอบนอกเข้ามาข้างใน
เออเออเออ
ว่ามันได้ตามแบบเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้
เออเออเออ
แล้วก็เอาขึ้นชิ้นงาน
เออ
วัด
เออสรุปเร็วเร็วสรุปเร็วในรู้แล้วรู้ตรงนี้มึงวัดยังไงความกว้างมันเนี่ย
ให้ได้ ศูนย์ กว้างๆเหรอ
เออ
ผมก็เอาเหล็กตัวนี้
เออ
มากลึงให้ได้ 21.6
เออสรุป
แล้วก็เอาไปสวมเข้าไป อย่างนี้ให้มันฟิตๆหน่อย
เออ เราวัด
แค่นี้ครับ
เครื่องไม่มีลีเนียร์ใช่ไหม
ไม่มีครับ
เออมึงใช้วิชาอย่างเดียว
สเกลก็ไม่ตรง สเกลก็ไม่ตรง
ใช้วิ
ใช้ความสามารถครับ
เออ นี่ก้อนนี้มึงรู้เท่าไหร่10,000 กว่าบาทนะนี่
ใช่ครับผม
เออ
พลาดไม่ได้ พลาดแล้วกูซวย
มึงเก่งกว่ากูนะเนี่ยไอ้เหี้ยดิฮะ
นี่ครับ
ดู FC งานมันเก่งกว่าเจ้าของช่องนะเนี่ย ดู
drawing ครับ drawing
สุดยอดเลยมึงเดี๋ยวมึงเป็นครูได้